Did you know คุณรู้หรือไม่
ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะเรื่องที่น่าสนใจที่สุดก็คือเรื่องของการบำรุงสุขภาพให้ดีนะคะ
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสีทำไม
แล้วสิ่งหนึ่งซึ่งเราเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือว่ามีผลิตภัณฑ์เสริมเพื่อให้สุขภาพของเรานั้นดีขึ้น หนึ่งในนั้นคือเจ้านี่เลยค่ะ น้ำคลอโรฟิลสีเขียวเนี่ยคุณผู้ชมสงสัยเหมือนนิ่มแล้วก็ Did you know ไหมคะว่าคลอโรฟิลที่อยู่ในพืชสีเขียวๆแบบนี้มาอยู่ในผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยมันมีประโยชน์กับร่างกายจริงหรือเปล่า และมันเป็นคลอโรฟิลชนิดเดียวกันกับที่อยู่ในพืชหรือเปล่า Did you know มีคำตอบค่ะ สักครู่กลับมาเจอกัน
Did you know?
หนึ่งในเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมมากจนเป็นกระแสก็คือน้ำสีเขียวๆหรือว่าน้ำคลอโรฟิลนะคะ แล้วก็เชื่อกันด้วยค่ะว่ามันจะช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง เพิ่มออกซิเจน และล้างสารพิษออกจากร่างกาย ไปจนถึงป้องกันโรคมะเร็ง สรรพคุณมากมายขนาดนี้นะคะ หลายคนอาจจะเกิดการตั้งคำถามขึ้นในใจว่าคลอโรฟิลนั้นมันดีต่อสุขภาพของเราจริงหรือ หรือว่าเป็นเพียงแค่โฆษณาชวนเชื่อเท่านั้น ก่อนอื่นค่ะ เรามาดูกันก่อนเลยนะคะว่าคลอโรฟิลนั้นคืออะไร และมีคุณสมบัติอย่างไร คลอโรฟิลเป็นสารประกอบสำคัญที่มีอยู่ในพืชที่มีสีเขียวตามธรรมชาติ แล้วก็ในสาหร่ายจริงอยู่นะคะที่ระดับของโมเลกุลคลอโรฟิลและฮีม ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง จะมีความคล้ายคลึงกันมาก จนทำให้หลายคนเรียกคลอโรฟิลว่าเลือดของพืช ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ในองค์ประกอบนั้นมีความแตกต่างกันในเรื่องของโครงสร้างและก็เรื่องของหน้าที่จากเม็ดเลือดของเราโดยสิ้นเชิง คลอโรฟิลไม่ใช่ฮีโมโกลบินนะคะ เพราะว่าคลอโรฟิลนั้นเนี่ยจะช่วยพืชในการสังเคราะห์แสง ส่วนฮีโมโกลบินในร่างกายของเรานั้นเนี่ยจะช่วยลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกาย เพราะฉะนั้นการที่เราจะดื่มน้ำคลอโรฟิลเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเพิ่มออกซิเจนในร่างกายของมนุษย์ ความเชื่อนี้ค่ะเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกนะคะ นอกจากนี้ค่ะคลอโรฟิลที่มีอยู่ในพืชไม่สามารถละลายในน้ำได้ เนื่องจากว่าตรงกลางของโครงสร้างทางเคมีของคลอโรฟิลนั้นเป็นอะตอมของธาตุแมกนีเซียมที่ไม่ละลายในน้ำ ร่างกายจึงไม่สามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ ด้วยเหตุผลที่ว่านี่เองค่ะ เครื่องดื่มคลอโรฟิลที่ขายกันอยู่ จึงไม่ใช่คลอโรฟิลตามธรรมชาติ แต่เป็นคลอโรฟิลลิน ซึ่งได้จากการสกัดและทำปฏิกิริยาเคมีกับสารต่างๆ เช่น อะซิโตน เฮกเซน และคอปเปอร์ สรุปแล้วนะคะ ก็คือยังไม่มีงานวิจัยที่สามารถยืนยันได้ว่ากินคลอโรฟิลแล้วจะมีประโยชน์ต่อร่างกายแต่อย่างใด แต่ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นก็คือ หากทานมากเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ หรือในบางรายนะคะ จะเกิดอาการมีผื่นแพ้ เวียนศีรษะ และก็มีเหงื่อออกมาก ตรงนี้สำคัญค่ะ เราไม่ควรจะใช้ในสตรีมีครรภ์ หญิงให้นมบุตร หรือเด็กอ่อนก่อนอายุ สี่ ขวบค่ะ คลอโรฟิลเป็นของพืชก็ให้อยู่ในพืชค่ะ เราเป็นมนุษย์เราทานอาหารนะคะ ถ้าเผื่อคุณผู้ชมต้องการจะให้รับสารอาหารครบมีคลอโรฟิลด้วย ก็ผักใบเขียวเลยค่ะ สีเขียวแก่ๆยิ่งดี อย่างเช่นผักโขม หรือว่าผักชีฝรั่ง เพราะว่าจะมีคลอโรฟิลสูงมาก เอาละค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่ถามคำถามนี้มาทำให้เราไปหาคำตอบมาฝากกัน คุณผู้ชมยังทำแบบนี้ต่อได้นะคะ ไม่ใช่ดื่มคลอโรฟิลนะคะ ไปหาคำถามมา แล้วเราจะหาคำตอบมา Facebook YouTube แล้วก็อีเมลของเราค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Did you know?